สวัสดีเพื่อน
ไม่อยู่
โอ้ย อยู่ไหนนี่
ว่าไง
อยู่ไหน
อยู่กรุงเทพมหานครครับผม
สั่งยัง
ไม่ no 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 no
สั่งแจกเขา หน่อย
no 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 no
มันอยู่ในไลฟ์ เนี่ย อยู่ในไลฟ์นี่
ไม่มีเงินนะครับไม่มีเงินครับ
นี่ เดี๋ยวผม
แจกกันได้อยู่แจกกันได้อยู่แจกไหมแจกไหมเดี๋ยวจะให้คนทั่วประเทศเลยแจก
เดี๋ยว ผมจะพูดเดี๋ยว ฟังก่อนฟังก่อน
ฟัง
เดี๋ยวผมจะพูดนะตอนนี้ FC ไม่ พูดถ้าคุณซื้อแจกแล้วมันจะได้คุณได้อุดหนุนเพื่อน แล้วก็ให้กับวงออนไลน์ได้ใช้แต่ผมให้คนหนึ่งแล้วผมแถมเต็มที่เลยแถมเต็มที่เลย
เดี๋ยวเต็มที่ได้เท่าไหร่
แถมกระปุกนึงเอา
โอ้ยหนึ่งแถมหนึ่ง
มันหนึ่งแถมหนึ่งอยู่แล้ว699นั่นน่ะ
หนึ่งแถมสอง
ที่เอายังไงเถอะ
โอ้ยได้ปะล่ะ
โอ้ยหนึ่งแถมสองเอาเอ้ยเดี๋ยวแถมให้เดี๋ยวหาแนวแถมให้ดอก
เอาเนี่ยแถมไม่ยังอ่ะ
เดี๋ยวสั่งก่อนเดี๋ยวจะบอก
รถแถมรถแล้วก็ว่า
เป็นบ้าที่ซื้อคิมสองอันแถมรถกระบะ เดี๋ยวผมจะไปเชียร์คุณผมจะเอาป้ายใหญ่ๆไปเลยเอาผมพูดจริงเอาถ้าวันนี้ผมไปเชียร์คุณผมจะเอาป้ายใหญ่ๆไปยืนถือ
เฮ้ย อ่า
เอานุกป๊อปยะเนี่ยเอาถือป้ายใหญ่ๆเลย
อ่า สนามไหน สนามไหนครับสนามไหน
เมืองทองเมืองทอง
เมืองทองใครไปสนาม
เอาคุณซื้อครีมผมวันนี้ ครบวงออนเดอะลัสเอา14ชุดใช่ไหมที่เราไล่ ผมจะทำเมงทำไปตัวไหนวะเดี๋ยวผม
ป้ายไวนิลปะ
ทำไปอันไปยังไงไหม
ป้ายไวนิลไม่แรงไม่แรง
แพงไหม
ไม่แรง
เอาโอเคคุ้ม
ไม่ป้ายตกแบบ นี่ตัวอย่างอ่ะครบอ่ะ
อย่างแน่
ป้ายแท่งไฟธง
ได้
แล้วก็
โอ้โห เอาตรงนะเมื่อวานผมไม่ได้ไปเชียร์คุณนะเมื่อวานนะ
อ่ะ
แม่น้อยไปคนเดียวคือกูได้หมดทุกอย่างเลยอะ ทั้งไอ้ผ้าพันคอทั้งอะไรวะไอ้ที่พัก
หมวกหมวก
ทั้งหมวกได้ครบทุกอย่างเลยสามารถใส่ไปได้เลยอ่ะ
ไม่ต้องตัวแทนไม่ต้องตัวแทน
เอาคุณอุดหนุนผมวันนี้14เซต ผมจะทำป้ายใหญ่แล้วไปเชียร์คุณในวันที่ผมไปแต่ผมไม่บอกตอนนั้นผมจะไม่บอก FC ผมไปวันไหนเดี๋ยว FC จะรู้
ไม่เพราะว่าคุณยังไม่รู้ว่าคุณจะไปวันไหนครับ
รู้แล้ว
รู้แล้วคุยกับพี่นุ๊กแล้ว
พี่นุกลง พี่นุกลงคิวแล้ว
แล้วถ้าคุณอุดหนุนวันนี้ปั๊บ ผมจะทำไม่แพงแน่นะ
ไม่แพง
ป้าย
ไม่แพง
เอาโอเค ป้ายใหญ่ครับ ป้ายใหญ่ครับ
ขนาดป้ายเท่าไหร่ครับขนาดป้ายขนาดป้าย
ขนาดป้าย
อุบไว้ก่อน
อุบไว้ก่อนครับแต่ใหญ่แน่นอน
ไม่มีองค์ครับ
ใหญ่แน่นอนครับ4x4 ครับ 4x4
4 คูณ 4 กิโลเมตร
4 เซนติเมตร เอาเร็วๆไปเร็ว อุดหนุนแน่เดี๋ยวจะเอา
ฮัลโหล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 
แหม ฝนกับว่าตก
พ่อค้าครับ
ขึ้นบ่มีเลยเนาะ
โอ้ยฝนตกหนัก
พ่อค้าครับพี่ๆเขาออกไลฟ์หมดแล้ว
อุ้ย เร็วก็จะขายของต่อเนี่ยโอนมาเร็วเนี่ยบอกบักเติงนะบักเติงก็จะอุดหนุนเนี่ย
เออโอ้ยไปอย่างนี้เลยวะใครบอกยังวะเออเดี๋ยวจะบอกกันจะมีละกันเด้อ
จังไรเหรอ โอนมาถ่าเบิ่งซื้อ แลกกัน
เต้นก็เต้นให้แล้วไหม
เต้นก็เต้นให้แล้วเอวนุ่งเธอโดนว่ามันผู้ใดจะเบิ่งอะไรเด้อ เดี๋ยวเด้อนะรอเลยเดี๋ยวไปกันคนแล้ว นี่ แลกกันมันบ่แพงแท้ตัว
ไม่แพง
ไป 40,000คุ้มมองไหนกูนี่ ไปประมาณซ้ำนี่ก็ได้หรอนี่ ซ้ำนี่ก็ได้หนุ่มแต่ว่าลายเงาไงยาวไง
หวัง
ลายยาว แต่มันก็ไม่ได้มองเราหรอกมันขับรถมันก็ต้องมองทางถูกไหม
แต่ก็กำลังใจเนาะ
อันตรายเปล่าเราเอาป้ายไปเดี๋ยวมัวแต่มองป้ายเราไม่มองทางอีกอะ
เดือดโยนไปกินมันไปโยนไป
คุณนนท์ได้ดูที่เขาวิ่งตามไหมล่ะ ที่ตอนนี้เขาฮิตกันอ่ะ
เห็น เดี๋ยวจะทำอยู่
วิ่งตามรถไปอ่ะ
อืม